สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับคลิปนี้ครับมาพบกับอาร์มครับกับร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะวันนี้นะครับผมนำเครื่องพ่นยาขนาดพกพาเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเป็นเครื่องพ่นยา Honda GX50 รุ่นใหม่ล่าสุดชนกับปั๊มSawayakaตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแกะ ให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนะครับยารุ่นนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับ ก็เขาก็ให้มาพวกสายดูดนะครับสายดูดแล้วก็พวก จะเป็นตัวเครื่องนะครับ เป็นขนาดพกพานะครับ นี่ก็บอกตวงน้ำมันมาให้แล้วก็มีพวก ชุดลูกยางพวกซินโตวีพวกแคมรัดต่างๆเนี่ยมาให้ด้วยแล้วก็จะเป็นคู่มือ Honda นะครับ GX50 นี้ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาญี่ปุ่นมากแต่ตรงนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับชุดของแถมนะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดูหน้าตากันเลยตัวนี้สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง Honda GX50 นี่รุ่น GX50 แล้วครับนี่จะเป็นรหัสเครื่องยนต์ของเขาแล้วก็ นี่ก็จะมีในเรื่องของการ ระบุ รุ่นมาให้นะครับ GX50 Tag Code Serial Number เขาก็จะมา พร้อมป้ายให้แบบนี้สำหรับรหัสเครื่องยนต์ แล้วก็ในส่วนของปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มพ่นยานะครับขนาด30 บาร์แท้30 บาร์แท้นะลูกค้าไม่มีนะครับปั๊มไซส์นี้แล้วมาบอกว่า100 บาร์เนี่ยไม่มีนะครับ เต็มที่เนี่ย30 บาร์นะครับเก่งแล้วนะครับแล้วตัวนี้เนี่ย ข้อพิเศษของเขาที่มันจะแตกต่างจากของคนอื่นก็คือในเรื่องของหม้อลม ตัวนี้ลูกค้าหม้อลมตัวนี้มันเป็นการในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการเพิ่มแรงดันนะครับเพิ่มแรงดันทำให้เราเนี่ย สามารถไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะมากนะครับแล้วแรงดันประสิทธิภาพของการพ่นยาเนี่ยทำได้ดีครับทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ เป็นเครื่อง Honda GX50 เนี่ยเป็นเครื่อง4จังหวะก็ทำงานได้ ดีกว่าในส่วนของพวกเครื่อง2จังหวะที่เขาเอามาชนกันแล้วที่สำคัญนะครับแรงไม่แพ้เครื่อง2จังหวะเลย แล้วก็ในส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทองเหลืองทั้งหมดนะครับทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับท่อน้ำยาออกนะครับเขามาให้มาอยู่2ช่องด้วยกัน นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของนะครับท่อน้ำวนนะครับตรงนี้จะเป็นท่อดูดสำหรับวิธีการใช้งาน Honda GX50 ไม่ได้ยุ่งยากวิธีการดูแลรักษาแล้วก็วิธีการใช้งานสำหรับเครื่อง Honda GX50 แนะนำนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงสามารถใช้แก๊สโซฮอล์ได้ 9591 ได้หรือว่าถ้าจะเป็นให้ดีเป็นน้ำมันเบนซินแท้ได้จะยิ่งดีหรือถ้าเป็นในส่วนของน้ำมันแก๊สโซฮอล์เนี่ยควรที่จะต้องถ่ายออกทุกครั้งหลังการใช้งานเพื่อที่จะได้ เครื่องยนต์ของเราจะได้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตลอด ในส่วนของน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับจะเติมอยู่ประมาณ 130 ซีซีเกรดน้ำมันเครื่องใช้เป็นเกรด 10W30 หรือ 10W40 น้ำมันเครื่อง 130 ซีซีเนี่ยมันก็จะมาปิ่มๆประมาณนี้ควรเติมเยอะกว่านี้วิธีการใช้งานไม่ยากนะแล้วก็ผมเติมน้ำมันไปแล้วนะครับ วิธีการสตาร์ทนะครับเราปั๊มน้ำมันตรงนี้ด้านนี้เลยปั๊มปั๊มกดปั๊มปั๊มไปสัก10ทีก็ได้เราก็จะรู้สึกว่าน้ำมันมาเต็มแล้วพอน้ำมันเต็มแล้วปั๊บเราเอาโช้คขึ้นพอเราโช้คขึ้นปุ๊บเนี่ย เราสตาร์ทเลย พอมันทำท่าติดงี้ใช่ไหมครับเราเอาโช้คลงเราก็ ทิ้ง warm เครื่องไว้สัก1นาทีและ2นาทีนะครับแล้วค่อยนำไปใช้งานถ้าสมมติในกรณีที่เครื่องร้อนแล้วไม่ต้องดันโช้คขึ้น เราสามารถสตาร์ทงี้ได้เลยไม่ต้องดันโช้คขึ้นเพราะถ้าเราดันโช้คขึ้นเนี่ยนะครับเราดันโช้คขึ้นเนี่ย ในขณะที่เครื่องร้อนนะมันจะทำให้เราสตาร์ทไม่ติด เวลาเราโช้คเนี่ยเราไว้โช้คในกรณีที่เครื่องเย็นหรือเครื่องยังไม่ได้อุณหภูมิเท่านั้นสำหรับตรงนี้สำหรับมือใหม่วิธีการติดตั้ง เขาจะให้สายด้วยกันอยู่2เส้น เส้นสีเขียวเนี่ยเราจะมาใส่ทางด้านนี้ นี่ อันนี้คือเส้นน้ำวนเส้นใสๆอย่างนี้เราจะมาใส่ด้านนี้ในส่วนของข้อต่อ เขาจะมีแคมรัดมาให้แคมรัดมาให้ตรงนี้ เราใส่แคมรัดไปก่อนนี่ ก็ต่อใส่ตรงนี้นะครับปลายสายและตัวกรองเศษขยะใส่ หน้านี้ เท่านี้แล้วก็ในส่วนของแคมรัดนะครับไขให้แน่นก็เป็นอันใช้งานได้แล้วนะครับ ไปทดสอบประสิทธิภาพกันเลย เราจะมาสาธิตในเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องพ่นยาขนาดพกพา ฮอนด้า GX50 ชนปั๊มSawayakaกับสายพ่นยา 1 ม้วนนะครับ ม้วนนี้จะเป็นขนาด 100 เมตร ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้าง วิธีการต่อเนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกตอนแรกก็คือ ถ้าเป็นในเรื่องของสายดูดน้ำยาเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้สายน้ำวนจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของสายพ่นยาเนี่ย ไม่เราจะใช้งานได้2หัวคือหัวด้านล่างก็ได้ด้านบนก็ได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะ ใช้เป็นตัว ด้านล่างก็วิธีการสตาร์ทเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเหมือนเดิมเหมือนที่ผม ปั๊มน้ำมันโช้คขึ้นนะครับแล้วดึงสตาร์ท
test ประสิทธิภาพกันเลยนะครับ ลูกค้าลองสังเกตดูนะผม เร่งคันเร่งไม่ความ
ว่าเยอะ
ฟุ้งเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเร่งไม่เยอะนะคันเร่ง เพราะเราอยากให้เห็นประสิทธิภาพว่า30 บาร์แท้ๆเนี่ยนะครับประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ ลองดูลูกค้าลองดูละอองนะครับ ละออง ถ้าเราไปฉีดพ่นผัก ต่างๆนี่ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับน่าจะพอแล้ว นะครับมันก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ย ไม่ช้ำด้วยนะครับกับการเร่งเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาปรับแบบพุ่งดู นะครับแบบพุ่งดู ตอนนี้ก็ ถ้าจากขอบตรงนี้จนถึงขอบปูนถนนเนี่ยอยู่ประมาณ10 เมตร11 เมตรนะครับ ถือว่าได้หน้ากว้างดี เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องอีกสักนิดหนึ่งลูกค้าดูเกนะ นี่ผมเร่งแค่ ขึ้นมาแค่20เอง20นิดๆนะครับ20นิดๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งมาที่สัก30 บาร์นะครับลองเร่งมาดูนะ นะครับ นี่นะครับ ความฟุ้งอะไรเนี่ยก็จะแรงขึ้น แรงเพิ่มมากขึ้น นะครับ แรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูแบบพุ่งไกลดู นะครับ แบบพุ่งไกลดูนะครับ เกือบถึงถนนนะครับ เกือบถึงถนนนะครับ ลมก็จะแรงนิดนึง เกือบถึงถนนเลยนะครับเพราะความยาวถึงถนนเนี่ยอยู่ประมาณ10 เมตร11 เมตร อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับถือว่าใช้ได้ นะครับกินหน้ากว้างได้ไกลอยู่ นะครับกินหน้ากว้างได้ไกลอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมปรับฟุ้งให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นเทสเป็น ดูซิว่าที่สเปคเขาบอกว่าใช้ได้แค่สาย100เมตรนะครับผมจะลองเทสดูว่ากับสาย200เมตรเนี่ยเขายังไหวอยู่ไหมประสิทธิภาพเนี่ยยังไหวไหม ต้องเร่งเครื่องเยอะกว่าเดิมไหมนะครับเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดู นี่นะครับผมก็เป็นสายอีก100เมตรม้วนหนึ่งลูกค้ามาดูใกล้ๆนะครับผมต่อกันเรียบร้อยแล้วครับไม่มีมโนนะครับไม่มีมโนนะครับว่าเฮ้ยหลอกมาเป็นสาย100เมตรแต่บอกว่าใส่เป็น200เมตรลองมาดูกันนะครับว่าสเปคเขาเนี่ยเขาบอกว่า ได้แค่100เมตรนะครับแต่ผมเนี่ยอยากจะลองดูนะครับว่าถ้าเป็น200เมตรเนี่ยยังพอไหวไหมยังได้ไหวไหมกำลังยังเนี่ยยังตกไหมนะครับแล้วก็ยังต้องเร่งเครื่องเยอะไหม เปอร์เซ็นต์คันเร่ง เปอร์เซ็นต์คันเร่งนิดเดียวนะครับเร่งนิดเดียวนะครับมาดูกันเลยกับสาย200เมตรว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างลูกค้าลองดูนะความฟุ้งของเขา ถือว่าใช้ได้ไหมครับ เนี่ยความฟุ้งของเขานะครับ อันนี้คือความฟุ้งนะถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เหมือนเดิม นะครับตัวเล็กพริกขี้หนู ก็ใช้ได้อยู่นะครับสาย200เมตร อันนี้คือ30บาร์แท้นะครับลูกค้า นะครับงานนี้ไม่มีมโนนะครับว่าเอ้ยเป็นตุเป็นตะ นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ขาลองดูนะ เดี๋ยวลองปรับเป็นพุ่งดู ลองปรับเป็นพุ่งดูนะครับ นะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ประสิทธิภาพเท่ากับ100เมตรเลย อันนี้จะเป็น ในเรื่องของ ตัว ปรับ30บาร์นะครับกับประสิทธิภาพกับ สาย200เมตรนะครับกับสาย200เมตรนะครับ นี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับแบบบานดู เดี๋ยวลองปรับแบบบานดู ปรับแบบบาน ลองปรับหมุนแบบบานให้ลูกค้าดูหน่อย นะครับ ลูกค้าดูพุ่งดีมาก ฟุ้งดีมากนะครับ เหมาะกับฉีดยาผักยาตามสวนตามไร่ต่างๆตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับ ฟุ้งดีฟุ้งดี เดี๋ยวผมให้ดู ว่าเป็นเครื่องตัวเดียวกันไหม เป็นเครื่อง Honda GX 50 เปอร์เซ็นต์คันเร่งไม่เยอะด้วยนะลูก อาจจะมืดนิดหนึ่งไม่เยอะนะครับเร่งยังไม่สุดเลย นะครับหน่อยเดียวเอง มันสามารถเร่งได้ เท่านี้ แต่เราเร่งประมาณแค่นี้เองนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพการทดสอบและการเทสเครื่องพ่นยาขนาดพกพา Honda GX50 ชนปั๊มSawayaka ต้องบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยดีใช้ได้เลยนะครับเหมาะกับท่านที่ต้องการเครื่องพ่นยาขนาดพกพาที่สามารถหิ้วเดินเหินไปได้สะดวกสบายสำหรับสนนราคาอยู่ที่ 10,500 บาทจะได้ทั้งเซตนี้ไปเลยนะครับไม่ได้รวมในส่วนของพวกสายพ่นยานะครับแล้วก็ไม่ได้รวมในส่วนของการฉีดยาตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องซื้อเพิ่มเองเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยท่านก็ใช้สายพ่นยาแค่ 20 เมตรนะครับบางท่านก็ใช้แค่ 50 เมตรบางท่านก็ใช้ 100 เมตร 200 เมตรนะครับก็แตกต่างกันไปตรงนี้เนี่ยในส่วนของรายละเอียดของราคาสายพ่นยานะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามกันหลังไมค์ได้สำหรับโปรโมชั่น สำหรับเปิดตัวยา Honda GX50 นะครับชนปั๊มSawayakaต้องบอกว่าผมโปรโมชั่นนี้ผมให้เพียงแค่ หมดสิ้นเดือนกุมภา2564 นี้นะครับผมแถมน้ำมันเครื่อง1ขวดนะครับสำหรับการเปิดตัวนี้แล้วถ้าหมดโปรโมชั่นนะครับหมดแล้วหมดเลยวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมคลิปของทางร้านยังไงวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางร้านด้วยนะครับสวัสดีครับ